Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย
Junior Shiba อาจเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่ถ้าเกิดคุณเบื่อชิบะและชิบะราคานิ่ง คุณไปถือเหรียญนี้อาจเพิ่มความกาวให้กับคุณก็ได้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับคุณไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon วันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญตัวใหม่นะครับ แต่ไม่ได้ เจาะรายละเอียดเชิงลึกว่าอุปทานอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าชื่อมันคล้ายๆกับ Shiba Inu เนี่ยคุณอาจจะถือมันด้วยความกาวก็ได้นะครับ คือว่าหวังว่าราคาเนี่ย มันอาจจะไปได้ดีกว่าราคาของ Shiba Inu ซึ่ง ราคาของ Shiba Inu นะครับ มันมีผลเอฟเฟกต์ที่ราคานิ่ง เนื่องจากว่า คนเข้าไปเก็งกำไรเยอะนะครับ จนทำให้ราคาเสีย พอมันมีกระแสอะไรมาบางทีเนี่ย ราคามันไม่ได้ไปตามนั้นนะครับ อย่างที่มันควรจะไป ดังนั้นผมขอเสนอความกาวนะครับ และอย่า เอาเป็น จริงเป็นจังนะครับ ในการลงทุนนะครับ เพราะว่าเหรียญพวกนี้มันเหรียญต้นน้ำแล้วก็มีความเสี่ยง คือเหรียญ Junior Shiba Inu นั่นเอง หรือเหรียญ Junior Shiba นะครับ เหรียญเหล่านี้นะครับก็ได้รับแรง บันดาลใจนะครับ มาจากดอชคอยและ Shiba Inu นั้น ผมก็คิดแบบความกาวนะครับ ถ้าเกิดกระแส Shiba Inu มาเหรียญไอ Junior Shiba Inu น่าจะมีการพุ่งขึ้น ผมต้องบอกงี้นะครับว่าน่าจะมีการพุ่งขึ้นนะครับ คือว่าเกาะกระแสตาม Shiba Inu มาเหมือนกับที่ Shiba Inu เกาะดอชคอยในตอนแรกนะครับ และถ้าเกิดเหรียญ Junior Shiba Inu เนี่ย อันนี้คิดแบบความกาวผมนะ คือ Shiba Inu นะครับ มีกระแสมา เหรียญ Junior Shiba Inu อาจจะเป็นเหรียญที่แซงหน้ารุ่นพี่อย่าง Shiba Inu ก็ได้นะครับ เนื่องจากคนไม่ค่อยเก็งกำไรกันนะครับ และเหรียญเนี้ยถ้าเกิดมันได้รับกระแสอะไรด้วยความกาวของมัน มันอาจจะพุ่งไปดีกว่า Shiba Inu ก็ได้นะครับ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ลองซื้อเอาไว้อย่าไปซื้อแพงนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอ แต่เอาละนะครับ รายงานว่าไอเหรียญ Junior Shiba Inu เนี่ยเป็นโทเค็นนะครับ แบบกระจายอำนาจอย่างขั้นสมบูรณ์เลยนะครับ แล้วก็มีชุมชนของตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญมีมตัวหนึ่งที่มีคุณสมบัติหลากหลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้องชิบะได้เลย คือว่ามันไม่ใช่เป็นแค่เหรียญเกาๆแบบดอทคอยที่ไม่มีโปรเจกต์นะครับ มีโปรเจกต์บ้างนะครับ ก็มีเกม NFT นะครับ อยู่ในแอปพลิเคชันหรือ DApp เป็นของตัวเอง ฉะนั้นตอนนี้นะครับเหรียญ Junior Shiba Inu เนี่ยก็ คุณก็สามารถซื้อใน Pancake Swap ได้นะครับ แล้วก็อยู่ใน BEP 20 ERC 20 ของ Uniswap ตามลำดับนะครับ คุณก็สามารถเข้าไปได้นะครับ ก็มันจะเป็นเกมนะครับที่ผสมผสานกับ Metaverse นะครับ รายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเราไปทำคลิปแยกถ้ากระแสมันดีเราจะค่อยๆทำนะครับ ฉะนั้น ไอ้เรื่องข่าวประชาสัมพันธ์นะครับของJunior Shiba เนี่ยก็มันเป็นโทเค็นที่นะครับที่มีรางวัลการใช้งานสูงถึง 3% และอุปทานทั้งหมดนะครับประมาณ 1,000 ล้านล้าน นะครับ ว่ากันว่าผู้ที่ถือ Junior Shiba Inu เนี่ยสามารถเล่นเกมและนำเสนอใน Metaverse ได้นะครับ และก็เสริมว่าเหรียญ Junior Shiba Inu เนี่ยสามารถเป็นรูปแบบของการชำระเงินได้ด้วย เพราะมันเป็นโทเค็นนี่เหรียญตัวนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะซื้อได้ใน Pancake Swap นะครับ และ Uniswap คืออาจจะเป็นเหรียญที่แถมเข้ามา โอเคแหละ เหรียญ Junior Shiba Inu นี้นะครับ ก็ตอนนี้ราคาก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่ามันได้รับผลกระทบจาก Bitcoin แล้วก็การเก็บภาษีด้วยนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องกาวกันต่อไปนะครับ ว่าเหรียญนี้จะเป็นความหวังของคุณหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันเป็นความหวังได้ผมก็ happy ด้วย แต่ถ้าเกิดมันเป็นความหวังไม่ได้ ก็แล้วแต่ละกันนะครับ เราก็มานั่งลุ้นกันว่ากระแสของ Shiba Inu เนี่ยจะทำให้เหรียญ Junior Shiba Inu ไปต่อแบบพุ่งแรงๆหรือเปล่า อันนี้เราต้องไปติดตามกันสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และก็ฝากเหรียญ Junior Shiba Inu ไว้ด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ กลุ่มนะครับที่ชื่อว่า Cryptocurrency Community นะครับ เป็นกลุ่มรวม และเรามีกลุ่มเฉพาะด้วยของ Junior Shiba Inu นะครับ ก็สามารถเข้ามาและพูดคุยด้วยกันได้เพื่อเหรียญนี้มันจะกาวและไปดีกว่า Shiba Inu ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เนื่องจากคนไม่ได้เก็งกำไรนี่ แต่เอาละนะครับ ทักมาที่เพจละกัน และเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้ และผมหวังว่าชิบะ เหรียญ Junior Shiba Inu ตัวนี้นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ